Friend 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 แม่นิ่มฮัลโหล
Hello.
ก็แม่บอกว่าไงเนี่ยเพื่อนยี่สิบปีผ่านมากันนะ
อืมสิบห้าปีเยอะ
เนี่ย สิบห้าปีเนี่ยเพื่อนนะสิบห้าปีนะครับตอนหมอหนุ่มอายุ
Hello.
สี่สิบเก้าตั้งแต่เขามา
Qui c'est? Your, your son?
สิบห้าปีแล้ว
Oh, no.
อืม
ผมก็วนเวียนอยู่ Koh Phangan นี่ครับกับแม่นิ่มแม่นิ่มอ่ะเนี่ย Koh Phangan นะครับ ก็เขาแวะไปมาเพื่อนกัน friend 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 very good very good ก็ฝรั่งเนี่ยก็มาเป็นนะครับเหมือนครอบครัว ครอบครัวกันเนอะ
Your son?
เอาแทบซัปเปอร์
Or,
อะไรเขาคัป เปอร์คัปเปอร์
or your son?
เปิด
good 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 ใน วิดีโอ
He live here in Koh Phangan?
Yeah, live here.
yeah ถ้า you you see อ่ะอ่า
Ah,
DJ Num
เขาเป็นเอ่อ
อ่า วิดีโอ YouTuber yeah
ด็อกเตอร์เอ่อ
doctor?
ฟิวฟิว
yeah yeah yeah
มาม่าเป็น
Ah, yeah. Ah, yes.
chiropractic อ่ะ
Ah, yes, yes, good.
yeah
ถ้าตรงนี้ no good pain pain
yeah
Ah, acupuncture.
อืม
Ah, good. And and for
yeah ah <laughs> yeah yeah yes yes
you don't have? Yes, possible.
แล้วก็เวลา relax relax
Lila?
relax relax office syndrome
Ah, yes.
yeah
For for
yeah yeah working at office syndrome massage yeah
ah, I I come, I come, I come.
อืม แล้ว can you speak Thai <laughs>
You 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 see
เนี่ย
เขา
to me where is it?
เพื่อนครับเพื่อน
เขาเดินไปเขา
หมอหนุ่มสี่สิบเก้าแล้วนี่เขามาสิบห้าปีในประเทศไทย
เดิน
เมื่อก่อนมาก็สาวๆสวยนะครับอันนี้ก็ผ่านไปสิบห้าปีเขาก็อายุอานาก็เริ่มเยอะกัน
Ah, Bangkok school.
<laughs> เฮ้ยกับเดือน
Sixty five
yeah sixty-five
Six.
twenty one
อ๋ออันนี้ forty-nine <laughs> forty-nine
<laughs> ไม่ใช่ตัวที่ไหน
เมื่อก่อนผมยังเด็กนะเขามาสาวๆนะประมาณนั้นนะผมอยู่ Koh Phangan อะไรพวกนี้นะครับเรียกก็มีความสุขครับอยู่นี่กันมีความสุขนะครับนี่ก็เพื่อนเขาก็เพื่อน
Happy happy คิดมาก
ปู่ทบโกย่ากันมาอยู่ที่สาวๆนะครับ <laughs> นี่ก็เพื่อนฝรั่งอะไรก็แยะมามานี่ครับก็เป็นประมาณนี้ประมาณนี้เรามีความสุขที่เพื่อนๆฝรั่งเขาก็มาหามาอะไรเงี้ยมันนั่งมานอนมันเล่นกันมีความสุขเหมือนครอบครัวเดียวกันครับเหมือนครอบครัว กัน
See um,
<laughs> ที่หมอหนุ่มไม่ค่อยใช้อะไรมากมายก็เพราะว่าหนึ่งอายอายนะหมอหนุ่มอายเวลาเพื่อนฝรั่งสาวๆมาอะไรพวกนี้ครับหมอหนุ่มจะอายนิดนึง
possible me to acupuncture
<laughs> ไม่กล้า คุยกล้าอะไร
for sleep.
Yeah.
Eh?
ครับ
Your son?
อือ
ถ้า pain
ฮะ
Yes.
Pain
yeah
pain ดูซัน
yeah พัน
Yes, yes.
พันพันนี้ and oh
For slim, huh?
yes and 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 เนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยนวดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
But for for slim, for
yeah อย่างเงี้ย <laughs> ที่มันที่มันนวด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 คออะไรนวดนวดอย่างเงี้ยนะ ฝรั่งชอบนวดเบาๆเบาๆ soft soft นวด relax relax อะไรไอ้แบบว่าอยู่ว่า strong strong โอเค strong strong strong
Ah, yes, I know. Yes, I am.
like strong like strong อื้อเขาจะชอบประมาณนี้เดี๋ยวชอบกัน <laughs> โอเคครับ
เออหนุ่มหนุ่มก็เซมาม่ามาม่าจี
ครับผม เนี่ยมาม่ากีกีเนมกีมาม่ากี
อืม มาม่ากัดจ
มาม่า
ี
Mama Cathy, I am,
กัดกี yeah
I am grandmother.
กัดชี
I,
โอ้
I am grandmother.
โอ้ yeah
Yes, grandmother.
awesome
Yes, yes.
yeah yeah yeah
อื
<laughs> โอเค
ม <laughs>
Four years and uh, twenty months.
เออ อืม
อืม
โอเค thank you thank you <laughs> swim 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 beach let go โอเค นอนอยู่แล้วใครรู้จักแม่นิ่มไหมครับ อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วแม่ <laughs> อยู่นี่กี่ปี
เออสามสิบปี
โอ้สามสิบปีนะ
จ้า
ครับ ก็วันนี้ก็มาหาแม่นิ่มนะ
ถ้าเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมาเลยแม่นิ่มนวดให้
นวด วันนี้นวดหลายๆคนเห็นแม่นวดหลายคนนะ
อ่า
นอนแองแมงคือเหนื่อยเหนื่อย
<laughs>
โอเคครับ ผมก็อยู่กับแม่นิ่มแล้วก็แม่
จ้า แม่นี
แม่เนยอีกคนนึงครับ ก็นอนที่เนี่ยนอนกับแม่ครับอ่าบรรยากาศดีริมทะเลครับแม่ก็นวดหลายคนครับเมื่อวานก็นวดกันหลายคนนะครับขอบคุณแม่นิ่มกับแม่นีนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่เพชรที่ดีสถานที่หลายๆอย่างนะครับผม แม่นีนวดนวดไปหลายคนแล้วเหนื่อยครับเหนื่อยพักก่อนครับ อยู่ริมทะเลเหนื่อย <laughs> พักก่อนแม่แม่นี่เหนื่อย <laughs> เมื่อคืนนวดนวดขาให้แม่นะโอ้โหกับแม่นิ่มก็นวดตัวนวดเท้าให้นะแต่ละคนเมื่อยเหมือนกันเมื่อยเหมือนกัน เป็นหมอนวดก็ต้องเมื่อยเหมือนกันครับเมื่อคืนก็จับจับเส้นให้แม่ไปแล้วครับ แม่แล้ว โอ้โหร้องกระจายถ้าใครรู้จักแม่นิ่มไหมครับ อยู่นี่ประมาณกี่ปีแล้วแม่
สามสิบ
สามสิบปีนะ
จ้า
อืมแม่นิ่มแม่นิ่ม
เป็นอสมด้วย
อ่า เป็นอสมแนวนี้คือแม่นิ่ม
แพทย์แผนไทย
แพทย์แผนไทยแม่นิ่มแม่นิ่มใครรู้จักอยู่เกาะเกาะ Koh Phangan นี่นะนี่ครับบรรยากาศริมทะเลทั้งหมดเลยนี่ให้เห็นนี่ครับ โอ้มหนุ่มก็นอนแถวเนี้ยแหละนอนกับแม่เนี่ยแถวเนี้ยนอนแถวนี้เลย <laughs> นี่ครับนี่คือทะเลทะเลทะเล
มานวดแต่ยังไม่มีหมอสักคน
อืม แม่ แม่นิ่มก็บอกว่าตั้งแต่มานวด
ยังไม่มีหมอสักคน
ยังไม่มีหมอสักคนเลยเนี่ยเนี่ยแม่
ครั้งแรกแม่นิ่ม
แม่นิ่มแม่นิ่มเนี่ยถ้าฝรั่งเห็นคนไทยก็จะรู้จักแม่นิ่มนะ
จ้า
อยู่มานานแสนนานจนฝรั่งมาหนุ่มๆอ่า มาตั้งแต่อายุยี่สิบแปดนะ
แก่ เออ
มาอีกทีสี่สิบห้าสี่สิบหก
ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบกว่าแล้วกลับมา โอ้แก่กันแล้วเนาะ นี่ฝรั่งก็มาที่เรือซึงรีสอร์ทครับ นี่
เดี๋ยวว่ามันมาทุกปี
วิ่งเล่นกัน
สถานที่ดี
อ๋อ เด็กๆสะอาดครับนี่ครับ
สะอาด สะอาดสะอ้าน
เด็กๆก็เอ้ยไม่ใช่เด็กๆผู้ใหญ่ <laughs> มานั่งเที่ยวกัน
วิววิวสวย
สีสวยดีสวย นี่ริมทะเลนั่งกับแม่ครับแม่นิ่ม นี่บรรยากาศ
นี่นอนพักผ่อน
<laughs>
นวดมากเลย
ครับผม
ทุมัดทุมัดมัสซาด
ก็ ตรงมาทุมัดทุมัดมาศาสตร์เนี่ยครับ หมอหนุ่มจับเส้นจับกระดูกครับผมก็เมื่อคืนก็ดูขาให้แม่แม่ก็ดูขาให้ผม <laughs> ต่างคนต่างนวดกันกัน <laughs> ก็มีความสุขกันมาก็ขอบคุณ แม่ละไมไฮเซียสามตัวเนี่ยครับองค์ปู่ไปจิต และคุณป้าป้อมสองตัวแล้วก็แม่ละไมก็ให้สปอนเซอร์มาสองพัน อ่า แล้วก็แม่ทองเลื่อนให้สปอนเซอร์มาอีกสองพันในการเดินทางนะครับแล้วก็ลุงพลห้าร้อย เฮ้ยลุงช่างห้าร้อยแล้วก็เพียรวัฒน์ห้าร้อยนะครับแล้วก็ แม่แม่เพียรแม่เพียรแม่เพียรก็ให้ที่พักที่อยู่แล้วก็ จันทิมารีสอร์ทที่ช่วยเหลือผมนะครับแล้วก็ อีกพี่โจโจทาเวลแล้วก็ พี่อาเฮียอะไรนะ เฮียเสียบอยเสียบอยเสียบอย เสียบอยหมูสดนะครับก็ขอบคุณมากครับหลายๆส่วนนะครับที่ทำให้หมอหนุ่มเดินทางไปหลายๆที่หลายๆจากภูเก็ต พังงากระบี่กรุงเทพไปถึงสกลนครโอ้โหอ้อมไปจนขอนแก่นอุดรขึ้นรถไฟกันกลับมาที่นี่มาดูห้องห้องพักอุล่านะครับ
สุราษฎร์ Koh Phangan
ใช่เดี๋ยวก็จะไปภูเก็ตไปดูห้องอีกครับมาดูห้องที่นี่ห้องที่เคยนอนกับ <laughs> แถวนี้ ไอ้แม่ที่พักพิงขอบคุณทุกท่านนะครับก็ ดูทะเลครับเดี๋ยวทะเลขอบคุณครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวรวบรวมทะเลได้สองที่แล้วครับบ๊ายบายครับ จาก
โอ้ยมาติดปีกมา
ลุง ลุงผมมาจากภูเก็ตครับลุง
โอ้ ครับครับครับ
ก็ผมไม่หลับแล้วก็เปลี่ยนยางมาแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเรื่อยๆ
ครับอืมโอเคครับ ครับครับ
ผมเมื่อกี้
ดีนะไม่เปลี่ยนรถ
เมื่อกี้ผม ผมเจอป้าแตนผมแบบ
เออ
ผมตกใจว่าป้าแตนตรงนี้
ดีนะเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ้าเปลี่ยนรถจำไม่ได้นะนี่
แล้วผมก็มาเจอลุงอีกครับผมเขาจับลุงครับผมแบบโอ้สุดยอดแล้วผมแบบ
ครับผมครับครับ ครับ
น้ำตาจะไหลนะก็ขอบคุณพี่นาทีด้วยนะครับที่แกแบบให้หมอหนุ่มอะไรยังไงไม่ไม่พอให้บอกเขาแล้วก็ขอบคุณ
ครับ พี่ที่เหรอ
พี่นาทีครับ
พี่ที่ก็ช่วยเรื่องอะไร
ค่อยหมดก็แล้วเขาบอกว่าถ้าหมอหนุ่มน้ำมันหมดก็เดี๋ยวเขาจะเติมให้นะ
เหรอ
ครับผมก็มาเลยมามาถึงนี่เดี๋ยวขอน้ำมันสักลิตรนึงครับ
โอ้ อ๋อ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณ พี่อิสระด้วยครับบอกว่าถ้าถึงกรุงเทพถ้ารถมาไม่ไหวก็ให้ให้ให้เอา
ครับ ไหวไหวนี่รถร้อยอะไร
ร้อยร้อยยี่ห้าครับ
ร้อยยี่ห้าผมขับมาตั้งแต่นู่นสมุทรปราการมาถึงนี่คืนเดียวถึง
แต่ครับลุง โอ้ครับครับ
เออ
อันนี้ภูเก็ตมานี่ลุง
ภูเก็ตก็ประมาณสามวันถึง
อันนี้ครับประมาณครับลุงครับ
อ่าประมาณนี้
วันนี้ผม
สามวันถึง
นี่ผมยืนกับลุงเนี่ยผมใจสั่นเลยนะผมแบบว่าผมแบบไม่คิดว่าจะเจอลุงอยู่ตรงนี้ผมจะเดินหาลุง
ครับ ครับครับ ครับ ดีนะขากลับก็จอดรถไว้ที่ก็เดินกลับ
ครับลุงครับ มันหลงครับลุงหลงเข้าป่ายางครับเดี๋ยวลุงก็ทำอะไรผมไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวมีอะไรลุง
โอเค ครับครับครับ ครับผมครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ลุงลุงเรียกผม
ครับ
ได้ได้ตลอดไม่ไม่ต้องกลัว
ได้ได้ห้องน้ำอยู่นี่นะเห็นนะห้องน้ำนะ
ครับ อ๋อผมเห็นดูไลฟ์สดลุงแล้วครับว่าเราเอ้ยครับ
โต๊ะ
ครับ
ทุกคนทุกคนไป support หาโต๊ะช่วยแม่แม่มันด้วย
เดี๋ยวผมช่วยป้าแตน
อ่าทุกคนนะ
ผมมาจากภูเก็ตนะครับ
มาจากภูเก็ตใช่ไหม
จะมาแบบโอ้โห
ให้ปากแดงเชียวอ่ะหน้าดำเชียวใช่ใช่ไหม
ป้าแตนบอกแต่งทีนี้ไม่ว่านะเป็นซูเปอร์แมนครับเดี๋ยววันนี้แต่งชุดขาวนะครับ
ขึ้นลำวงได้
ครับเป็นคอสเพลย์
สู้ไหมขึ้นลำวงได้
โอ้ยผมผมไม่คิดว่าจะเจอป้าแตนตอนนี้